สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำการปลูกฝรั่งหงเป่าสือครับผม ขั้นแรกให้ทำการขุดหลุมปลูกก่อนครับผม หลุมจะมีขนาดใหญ่กว่าถุงปลูกฝรั่งประมาณเกือบหนึ่งคืบครับผม ลึกก็ไม่ต้องให้ถุงฝรั่งจมดินลงไปครับผม ก่อนปลูกก็ควรเด็ดที่ปีกจากตอทาบกิ่งออกครับผม กิ่งพันธุ์ควรเป็นกิ่งที่กิ่งทาบครับผม เพื่อที่จะได้แข็งแรงครับผม เพราะว่ากิ่งทาบนี้จะมีรากแก้วด้วยครับขั้นตอนต่อไปก็กรีดเอาถุงดำออกครับผม เพื่อให้รากเดินสะดวกครับ และทำให้ต้นไม้เติบโตเร็วครับผม ขั้นตอนต่อไปให้ใช้ดินปลูกรองก้นหลุมครับผม และไม่ควรใส่ปุ๋ยลงไปครับ ใส่เพียงดินปลูกอย่างเดียวก็พอครับขั้นตอนต่อไปก็เอาต้นฝรั่งหงเป่าสือลงครับผม และใช้ดินปลูกโรยไปรอบๆครับผม ทำให้รากเดินสะดวกครับผม เพราะเป็นดินค่อนข้างออกและรากเดินสะดวกกว่าครับ ใส่ให้รอบต้นครับผมขั้นต่อไปต่อไปก็ใช้ดินที่เราขุดขึ้นมาครับผม กลบไปรอบๆครับผม เพื่อให้ดินแน่นไปอีกนิดนึงครับผมและรักษาดินปลูกเอาไว้ครับ กบให้รอบเลยครับ ขั้นตอนต่อไปให้รดน้ำให้ชุ่มเลยครับผม เพื่อลดความร้อนในดินครับ รดครั้งแรกรดให้แฉะเลยครับ เนี่ยครับผม ฝรั่งที่ผมปลูกไว้ในสวนครับผม อากาศค่อนข้างร้อนครับผม หมั่นรดน้ำเช้าและเย็นครับผม เพื่อให้ฝรั่งหงเป่าสือ เจริญเติบโตได้เต็มที่ครับผม คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ